เชื้อ HPV ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงผู้ชายก็เป็นได้ ความจริงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเชื้อ HPV และความเสี่ยงที่มาพร้อมกับมัน HPV หรือ Human Papillomavirus เป็นเชื้อไวรัสที่มีมากมายหลายสายพันธุ์ ซึ่งบางสายพันธุ์ทำให้เกิดโรคในมนุษย์มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สายพันธุ์ ที่เป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งปากมดลูก และมีการวิจัยและตรวจสอบว่าสามารถเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งในอวัยวะอื่นๆอีกด้วยเช่นอวัยวะเพศหรือทางทวารหนัก แต่เชื้อ HPV มักจะไม่แสดงอาการใดๆ ทำให้หลายคนไม่รู้ตัวว่าตนเองเป็นกลุ่มเสี่ยง การติดเชื้ออาจจะมาจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วยปากหรือการสัมผัสกับคนที่มีเชื้อ HPV ซึ่งเชื้ออาจจะมาแสดงหลังจากผ่านไปเป็นปีๆ แต่เชื้อ HPV มีผลกระทบยังไงกับผู้ชาย ผู้ชายที่ไม่มีมดลูกอาจจะสงสัยว่าเชื้อ HPV จะทำให้เกิดมะเร็งที่ไหนตอบเลยว่าเชื้อที่เราได้รับมาจะเกิดมะเร็งที่อวัยวะที่ได้รับเชื้อนั้น เช่นกันหากเป็นผู้ชายที่มีเชื้อ HPV และมีการร่วมเพศด้วยการใช้ปากอาจทำให้เกิดมะเร็งช่องคอหรือถ้ามีการร่วมเพศทางทวารหนักก็อาจทำให้เกิดมะเร็งที่ทวารหนัก กลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังคือ ผู้ที่รับเชื้อมาบ่อยๆ เช่นผู้ที่เคยเป็นหูดแล้วเป็นซ้ำเป็นซาก ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่น ผู้ที่เป็นโรคเอดส์หากรับเชื้อ HPV จะทำให้กำจัดเชื้อไม่ได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้เซลล์กลายเป็นมะเร็ง ซึ่งกลุ่มนี้มีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าเมื่อรับเชื้อ HPV เช่น ผู้หญิงที่มีเชื้อ เอช ไอ วี และได้รับเชื้อ HPV จะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกมากกว่าคนปกติ ห้าถึงสิบ เท่า วิธีป้องกันเชื้อ HPV หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ หรือใช้ถุงยางอนามัยแต่ก็ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจจะมีการสัมผัสสารคัดหลั่งบริเวณอื่นๆ ฉีดวัคซีน HPV ให้ครบ สาม เข็ม ซึ่งในอเมริกาพบว่าเด็กมีเพศสัมพันธ์กันไว จึงมีการฉีดวัคซีนให้เด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีหรือลงลึกถึง เก้า ขวบช้าสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี และผู้ชายควรทำอย่างไร การเช็คตัวเองว่าเป็นเชื้อ HPV หรือไม่จึงเป็นสิ่งสำคัญ หากมีความกังวลควรไปตรวจและรับคำแนะนำจากแพทย์เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แต่ที่น่าสนใจคือการฉีดวัคซีน HPV มีผลกระทบต่อการเติบโตของเด็กหรือไม่ การฉีดวัคซีนให้เด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีหรือลงลึกถึง เก้า ขวบจริงๆแล้ว มีผลกระทบต่อการเติบโตของเด็กหรือไม่ มีการวิจัยและตรวจสอบว่ามีผลกระทบหรือไม่ หรือเป็นการเสียเวลาและเงินเพียงเท่านั้น คุณคิดยังไง มาถามและแบ่งปันเพื่อนๆกันในกลุ่มนี้เลย